มาครับท่านผู้ชมรวมกระดานมันๆใน EP 132 นะครับมีทั้งหมด 7 กระดาน ในกระดานแรกเป็นกระดานเดินหลังนะครับผมขยับขึ้นค้ำกลางกระดานไว้ฝั่งนั้นเดินหลังค่อยๆลำเลียงผลขึ้นมา เป็นทรงดาวครับเบื้องต้นผมเล่นกึ่งปุ้มกึ่ง3ตัวเรียงนะครับฝั่งนั้นขยับลงมุมด้านขวา ผมก็ยกขึ้นครับสร้างบ้านฝั่งนั้นขยับลงมาครับ12 16 ผมก็ตัดสินใจยกขึ้นครับนี่ดันขึ้นไปเลยด้านซ้าย เขาขยับแทรกลงมาครับผมก็ขยับ28 24ดันขึ้นไปอีก พอเราขึ้นไปปั๊บฝั่งนั้นก็ขยับเข้าตำแหน่งกองโจรนะครับแทรกกินเราก็ขยับปิดไปด้วยครับ เพราะนั้นยกหางครับ3มา8แต้มนี้ผมเลยขยับแทรกกินไปเลยนะครับไม่ค่อยเห็นนะครับแต้มนี้เขาขยับปิดนะครับเลยตัดสินใจเสี่ยงเล่นนะครับแต้มนี้เพราะว่าผมไม่เคยเล่นเลยนะครับตัดสินใจเปิดให้กินครับ27 23เปิดให้เขากินลองดูเราค่อยไปวัดกันที่ปลายกระดานแล้วกันแล้วก็ต่อ2นะครับในจังหวะนี้ต่อ2ลงมุมตา4มองผิวเผินเหมือนเราเสียเปรียบแล้วละครับเพราะว่าเขาจะต่อกิน2นะครับในจังหวะนี้ต้องขยับปิดนะครับเวลาก็ไล่นะครับเพราะว่าใช้เวลาคิดแต้มที่ว่าไม่เคยเดินนั่นแหละครับใช้เวลานานไปหน่อยทีนี้เขาขยับอย่างนี้จะมาต่อฮอตเราทิ้งนะครับเพื่อนๆจำเป็นต้องขยับแทรกกินขึ้นไปครับไปแก้สถานการณ์ไว้ก่อนนะครับเวลาก็บีบซะเหลือเกินถ้าขยับนี้หรือขยับปิดในฮอตมองเท่งนะครับโดน 2-2 เขามีปัญหาให้แก้บ้างครับถ้าเป็นเพื่อนๆจะเดินตัวไหนในจังหวะนี้ครับถ้าเป็นฝั่งไงหลังจากใช้เวลาคิดอยู่พักครับก็ขยับ11 17ให้เรากิน2ใส่อย่างนั้นครับเอาฮอตเราออกเราเสียฮอตไป1ตัวครับได้กำไรมา2ตัวหมากเรือ5-3และกำลังจะเข้าฮอตอีก1นะครับในจังหวะนี้ก็เข้าฮอตไปเลยนี่แน่ <laughs> ถึงตรงนี้นะครับเพื่อนๆเราก็จะกดกินฟรีนะครับจับตา9กิน เขาขยับโยนให้เรากินนะครับให้เบี้ยเราเลือกกินแล้วก็ตัดสินใจ ยอมแพ้ไปในจังหวะนี้เลยนะครับเพื่อนๆ เรียบร้อยครับเสร็จเราไปว่าอันต่อครับในกระดานที่2เลยนะครับในกระดานนี้เป็นกระดานที่2นะครับฝั่งนั้นไม่ขึ้นสูงนะครับเล่นสไตล์ย่อนะครับเราก็ขึ้นคำไว้ครับฝั่งนั้นเล่นแต้มสามเหลี่ยมสั้นนะครับเบื้องต้นเราก็ขยับขึ้นไปครับแล้วเขาพุ่งมาเป็นกองโจรนะครับฝั่งนั้น จะเข้าตำแหน่งกองโจรนะครับเราสกัดทางโจรนะครับไม่ให้เข้ากินทันทีนะครับ ฝั่งนั้นก็ขยับลงมาครับเราก็ดันขึ้นไปครับเพื่อนๆนี่ มาดูกันว่าจะเป็นยังไงเขาแทรกกินจังหวะนี้นะครับเราก็เอาคนละตัวเลยแล้วกันนี่ไปกดตา17ไว้ครับเขาก็ได้ลงตำแหน่งกองโจรสมใจนะครับเป็นกองโจร7ตัวเราก็ขยับเบี้ยขึ้นไปครับพอขยับไปปั๊บฝั่งนั้นตัดสินใจต่อขึ้นมาในจังหวะนี้ครับผมก็เลยยก2ไป6ตั้งฐานเราให้ดีๆ เขาขยับ23 18ก็เลยโดนแต้มนี้ของเราครับเส้น1ทีแล้วก็ทิ้งล่มกด3โซเดียมคอมจังหวะนี้ครับแต้มนี้เห็นได้บ่อยๆนะครับให้ระวังเป็นจงดีในกระดานที่2ก็จบตรงนี้เลยนะครับเพื่อนฝั่งนั้นตัดสินใจยอมแพ้ไปครับ
ไปลุยกันต่อครับในกระดานที่3นะครับทุกท่าน
การรับมือกองโจรเช่น2กระดานที่ผ่านมานะครับเพื่อนแต่เป็นกระดานเดินก่อนนะครับของเราในกระดานนี้ ผมค้ำกลางกระดานไว้ครับฝั่งนั้นจะขยับลงเป็นกองโจร ในกระดานนี้เราปล่อยนะครับให้เป็นโจทย์ไปเลยนะครับ ผมกับขยับแทรกกินเลยนะครับเราดันขึ้นสูงไปเลยนะครับแทรกกินขึ้นไปเพราะนั้นขยับเป็นสามเหลี่ยมสั้นนะครับเป็นกองโจรทรงสามเหลี่ยมนะครับเขายก5มา9นะครับเราก็27 23ครับดันเบี้ยขึ้นไป มาดูครับว่าเขาจะเดินตัวไหนในจังหวะต่อไปนะครับเพื่อนๆคิดอยู่พักหนึ่งครับก่อนจะขยับลงมุมด้านซ้ายนะครับ8ไป12เราก็ยกหางครับ30 25ดันเบี้ยเราขึ้นไปเช่นกัน เพราะนั้นขยับลงมาครับ9มา14ในจังหวะนี้เราก็ยกขึ้นมุมด้านขวานะครับแต้มต่อไปนี้ครับเป็นแต้มสำคัญท่านเห็นอยู่หลายคลิปนะครับที่ผมเล่นและยังมีคนโดนอยู่เหมือนเดิมนะครับขยับเข้ามาแล้วก็ทิ้งร่มแล้วก็กด2สเดปคอมจังหวะนี้นะครับไปลงตา2เพราะนั้นติดกินนะครับเราก็กด2อีก1รอบนะครับกด2 2รอบ4ตัวนะครับโดนไปคนละ4เหลือคนละ4ทีนี้เรามีฮอต วิ่งแค่เส้นกลางนี้นะครับเพื่อนๆไม่ต้องทำอะไรมากมายนะครับถึงตรงนี้เกมมาจบตรงนี้นะครับเพื่อนๆฝั่งนั้นตัดสินใจยอมแพ้ไปในจังหวะนี้ครับ
ไปว่ากันต่อครับในกระดานที่ 4 ที่ 5 นะครับเพื่อนๆซึ่งเป็นท่านเดียวกันนะครับแมตช์ละ2กระดานนั่นเองนะครับในหมากฮอตขั้นเทพอย่างที่เคยบอกครับ
ในกระดานแรกเป็นกระดานเดินก่อนผมขยับค้ำกลางกระดานไว้เรียบร้อยครับเพราะนั้นเดินหลังก็ขยับลำเลียงพลขึ้นมาเรื่อยๆครับผมเล่นกึ่งปุ้มกึ่ง3ตัวเหลี่ยงนั่นแหละครับ เขาขยับลงมานะครับอย่างนั้นเราก็ยกขึ้นด้านขวาเขาแทรกมาเราก็ปิดไว้ซะก่อนนะครับในจังหวะนี้ เขาขยับ5มา9นะครับผมก็ขยับดันเบี้ยขึ้นไปครับเขาลงมุมเข้ากินนะครับขยับปิดอีก ในจังหวะนี้นะครับผมแทรกหนีบ2ข้างขึ้นไปเลยนะครับฝั่งนั้นหลังโดนหนีบก็ขยับจะต่อ2เรานะครับเราจำเป็นต้องยกขึ้นมุมครับเข้ากินซะเลยนี่แน่ <laughs> ถ้าขยับปิดเราก็จะแทรกขึ้นไปเลยนะครับเพื่อนฝั่งนั้นตัดสินใจอยู่พักใหญ่ครับก่อนจะต่อขึ้นมาจังหวะนี้ต่อมาแบบนี้เราก็ทะลุฮอตสิจ้ะนะครับขยับขึ้นไปครับเขาขยับแทรกกินเราก็ขยับปิดพอขยับปิดปั๊บฝั่งนั้นก็หันหน้าไปกินข้าวนะครับปล่อยให้เรายืนงง <laughs> ปล่อยให้เวลาหมดตรงนี้เลยนะครับเพื่อนๆฝั่งนั้น ดีมากนะครับไปลุยกันต่อครับในกระดานที่2นะครับเพื่อนๆซึ่งเป็นกระดาน เดินหลังของฝั่งเราครับหลังจากฝั่งนั้นกินข้าวอิ่มแล้วก็มาเดินต่อ เยี่ยมเขาเดินก่อนนะครับขยับค้ำกลางกระดานไว้เรียบร้อยเราทรงดาวเบื้องต้นก่อนจะแปลงเป็นสามเหลี่ยมเพราะนั้นเป็นมาตรฐานนะครับขยับลงจะต่อ2เราก็ยกหางซะก่อนนะครับในจังหวะนี้เราก็ยกขึ้นมุมจะต่อกันหางไปลงตากด ฝั่งนั้นคิดอยู่พักหนึ่งนะครับก่อนจะไม่สนใจใยดีนะครับปล่อยไว้อย่างนั้นนะครับเราก็ไปครับไปลงตากดไว้ได้เปรียบแน่นอนมาดูครับว่าเขาจะเดินตัวไหนทีนี้เขาขยับ23 18เราก็ตั้งป้อมครับยก2ไป6พร้อมต่อถ้าเขาขยับลงมานะครับ24 19ต่อ2แน่นอน เห็นเราจะต่อ2ฝั่งนั้นก็ขยับ31 27นะครับก็โดน3นะครับทีนี้โดนล่มในแต้มนี้นะครับเราก็กด3โซเดียมคอมไปลงตา32ทันทีขอบคุณครับที่กดยอมแพ้ให้นี่ไม่ไปกินข้าวแล้วขอบคุณมาก
ไปลุยกันต่อครับอีก2กระดานสุดท้ายกระดานที่ 6 ที่ 7 ของอีกท่านหนึ่งนะครับ
ในกระดานนี้เป็นกระดานเดินหลังครับ เราก็ลำเลียงผลขึ้นไป ผมว่าจะขึ้น5แต้มนะครับแต่เขาตัดหน้านะครับต่อขึ้นมาในจังหวะนี้นะครับ เดินก่อนและตัดหน้านี่เพิ่งเห็นนะครับจังหวะนี้เราก็แทรกกินขึ้นไปแล้วก็ลำเลียงผลขึ้นไปครับ เขาขยับแทรกกินในจังหวะนี้นะครับเราก็ยกไปเลยแล้วกันครับ2-2ขึ้นไปลงตา18ครับไปคุมกลางกระดานว่าอย่างนั้นครับจะต่อไว้หรือเปล่าเขาไม่ต่อไว้เราต่อนะครับขยับมาเห็นเราต่อนะครับ เพราะว่าเราจะดันเบี้ยขึ้นสูง เขาขยับแทรกจังหวะนี้นะครับเราก็ดันตัวล่างขึ้นไปนะครับเพื่อนๆหมากเราสูงและในจังหวะนี้เขาตัดสินใจต่ออย่างนี้แล้วก็สบายเราเลยครับเพราะว่าเบี้ยเราสูงทุกตัวนะครับได้กินฟรีแน่นอนเขาฮอตกดกินนะครับเขาขยับหลบเราก็กดอีกนะครับขยับกดตามหลังไปเลยนะครับเพื่อนๆนี่กดแช่ไปเลยตรงนี้นะครับยังไงก็ไม่รอด ต้องมีฟรีสักหนึ่งตัวละครับนี่เขาเส้นตัวล่างสุดนะครับเอาเบี้ยสูง2ตัวไว้เราก็ดันเบี้ยจะไปเข้าฮอตอีกสักหนึ่งตัวนะครับเพื่อนๆมันจะจบที่ฮอต2นะครับไม่งั้นเขาไม่ยอมง่ายๆแน่นอนเราขยับเบี้ยลงนะครับพร้อมเปิดกินนะครับเราก็เอาคนละตัวเลยแล้วกันในจังหวะนี้นะครับทีนี้เราก็ จำเป็นต้องไปเข้าฮอตอีกหนึ่งตัวละกำมังนะครับในจังหวะนี้ต้องประคองกันไปถ้าอย่างนี้เราก็ต่อออกได้เลย เรียบร้อยครับในกระดานแรกเสร็จเราไปว่ากันต่อครับในกระดานที่2นะครับซึ่งเป็นกระดานเดินก่อนผมก็ค้ำกลางกระดานไว้เรียบร้อยนะครับ ช่วงนี้นี่ก็เล่น3ตัวเรียงนะครับเพื่อนๆในจังหวะนี้ตอนแรกว่าจะต่อไม่ต่อดีกว่านะครับขยับขึ้นไปครับไปกดดันเลยแล้วกันเพราะนั้นตั้งต่อนะครับลักษณะนี้นะครับเพื่อนๆเราก็ปล่อยนะครับแต่เขาต่อจังหวะนี้นะครับหวังกิน2เรานะครับเนี่ยเราไม่ให้กินนะครับ ขยับลงอย่างนี้เราก็พร้อมต่อนะครับท้าให้ต่อเลยขยับ22 17ต่อเลยป่ะเพื่อนนะครับฝั่งนั้นไม่ต่อแต่เราเอานะครับ คุณไม่ต่อผมต่อละกันนะครับเพราะว่าต่อขึ้นไปแล้วได้เปรียบนะครับเพราะนั้นเห็น2ก็กด2ก่อนเลยนะครับซึ่ง2จังหวะนี้นะครับเสียเปรียบเราอย่างแรงแน่นอนนะครับเพราะว่าเราถึงฮอตฝั่งนั้นจะไม่ถึงนะจ๊ะก่อนจะต่อน่าจะอ่านให้ดีเกมจบตรงนี้นะครับเพื่อนๆเจอกัน EP หน้าครับผมสวัสดีครับ